นับตั้งแต่พรีเมียร์ลีกเปิดซีซั่นครับมีนักเตะไม่กี่คนที่ทำผลงานได้น่าประทับใจจนอดชื่นชมไม่ได้แต่หนึ่งในนั้นคือราฮีมสเตอร์ลิงครับตัวรุกวัย ยี่สิบแปด ปีของเชลซีที่ก่อนหน้านี้ฮะโดนวิจารณ์อย่างหนักในซีซั่นที่แล้วแต่ตอนนี้ครับฤดูกาลเริ่มต้นมาแค่เพียงสามนัดเนี่ยเขาซัดไปแล้วสองประตูนะครับแถมยังเป็นนักเตะทัพสิงห์บลูที่ทำผลงานได้โดดเด่นมากๆแม้มันจะไม่ใช่ตัวเลขที่มากพอจะเปลี่ยนให้ผู้คนเลิกมองเขาเป็นตัวตลกครับแต่มันก็อาจเป็นสัญญาณที่ดีที่อาจบ่งบอกว่าราฮีมสเตอร์ลิงเนี่ยอาจกลับมาอยู่ในมาตรฐานที่ดีอีกครั้งครับเพราะคุณต้องอย่าลืมนะฮะว่าก่อนหน้านี้ก่อนที่จะมาเชลซีเนี่ยราฮีมมีดีกรีถึงขั้นเป็นดาวซัลโวตลอดกาลอันดับที่สองของแมนเชสเตอร์ซิตี้ถ้านับเฉพาะในยุคพรีเมียร์ลีกนะครับที่จำนวนหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดประตูเป็นรองแค่เซร์คิโอ อเกโรเท่านั้นครับที่ผ่านมาครับเขาถูกด้อยค่าอย่างหนักมาโดยตลอดครับซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจนะเพราะว่าซีซั่นที่แล้วเนี่ยผลงานมันย่ำแย่จริงๆแต่ในเมื่อฤดูกาลใหม่มันได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้งอย่างน้อยครับแค่อยากให้แฟนบอลสิงห์บลูเนี่ยลองเปิดใจให้แข้งรายนี้อีกสักครั้งไม่แน่เขาอาจกลายเป็นหนึ่งในความหวังของทีมคุณแบบไม่ทันตั้งตัวก็ได้นะครับซึ่งเรื่องราวที่เราจะเล่าในวันนี้ครับจะเป็นหนึ่งในเครื่องการันตีว่าราฮีมสเตอร์ลิงก็เป็นนักเตะที่ต่อสู้อย่างหนักมาโดยตลอดที่สำคัญเขาเองก็ไม่ชื่นชอบกับการยอมแพ้เช่นกันแล้วมันจะมีมนุษย์สักกี่คนครับที่วิ่งหนีจากการเป็นแก๊งอันธพาลแล้วกลายเป็นนักฟุตบอลที่โด่งดังได้ครับแต่หนึ่งในนั้นคือราฮีมสเตอร์ลิงครับและไม่แน่นะฮะบางทีเมื่อคุณฟังเรื่องราวนี้จบเนี่ยคุณอาจมองราฮีมเปลี่ยนไปก็ได้ครับเรื่องราวครั้งนี้มันเป็นอย่างไรครับไปติดตามกันกับขอบสนาม INSIDE ครับแรกเริ่มเดิมทีครับราฮีมไม่ใช่คนอังกฤษเขาคือคนประเทศจาไมกาครับเกิดที่ประเทศจาไมกาและมีพ่อแม่เป็นชาวจาไมกาด้วยครับเขาเติบโตในย่านสลัมขาดสิ่งอำนวยความสะดวกขั้นพื้นฐานครับและมันเป็นดินแดนที่ต่อสู้อย่างหนักกับการควบคุมอาชญากรรมมันมีทั้งเสียงปืนมีการพกอาวุธเป็นเรื่องปกติมีการฆ่าฟันเป็นถิ่นรวมตัวของบรรดาแก๊งสเตอร์ครับแย่งกันครอบครองดินแดนพื้นที่ต่างๆแถมยังมีเรื่องของยาเสพติดและความรุนแรงอยู่ทุกหนแห่งครับแต่ที่น่าเศร้าครับคือพ่อของราฮีมเนี่ยตกเป็นหนึ่งในเหยื่อของแก๊งอันธพาลครับเขาโดนยิงเสียชีวิตคาที่บริเวณหน้าบ้านของตัวเองครับหลังมีปากเสียงกับเหล่าแก๊งสเตอร์จนราฮีมครับต้องกำพร้าพ่อตั้งแต่อายุสองขวบจากนั้นบรรดาญาติจึงพาตัวราฮีมน้อยเนี่ยไปซ่อนตัวอยู่นานหลายเดือนครับไปอยู่ที่อื่นก่อนเพราะว่ากลัวว่าเด็กคนนี้จะตกเป็นเหยื่อของกลุ่มที่สังหารพ่อของเขามันคือเรื่องราววัยเด็กที่น่าเศร้าที่สุดเท่าที่คุณจะนึกออกได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยราฮีมได้เติบโตขึ้นมากับการใช้ชีวิตร่วมกับนาดีนคลาร์กสเตอร์ลิงครับคุณแม่ของเขาที่เพิ่งตกงานจากอาชีพช่างทำผมครับแต่เธอต้องรับบทบาทหนักด้วยการเป็นทั้งพ่อทั้งแม่ในคนเดียวกันเพื่อให้ราฮีมน้อยครับได้ใช้ชีวิตอย่างปกติสุขที่สุดเหมือนกับเด็กทุกคนควรได้รับครับตอนนั้นคุณแม่ของเขาครับมีเป้าหมายใหญ่นั่นก็คือการพาลูกชายของเขาออกจากสถานที่ที่เปรียบเสมือนฝันร้ายที่ประเทศจาไมกาเนี่ยเพื่อย้ายไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ครับที่ประเทศอื่นเนี่ยมันก็อาจทำให้ชีวิตของลูกชายของเขามันดีขึ้น หากปล่อยไว้แบบนี้ครับราฮิมอาจเติบโตขึ้นมาด้วยความอันตรายหรือกลายไปเป็นหนึ่งในกลุ่มของอันธพาลใครจะไปรู้ล่ะครับเธอจึงตัดสินใจพาตัวเองเดินทางมาทำงานที่ประเทศอังกฤษครับในเมืองลอนดอนโดยมีเป้าหมายว่าถ้าหากวันหนึ่งเธอมีเงินมากพอเมื่อไหร่เธอจะพาลูกชายจากจาเมกามาอยู่ที่อังกฤษด้วยซึ่งระหว่างนั้นครับราฮิมอาศัยอยู่กับญาติของตัวเองที่จาเมกาและสิ่งหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุขมากที่สุดนั่นก็คือการเตะฟุตบอลแต่ครอบครัวของเขาไม่มีเงินมากพอที่จะซื้อลูกบอลให้ราฮิมได้ลูกบอลลูกแรกของเขามันเกิดจากการเอากล่องน้ำผลไม้มาดัดแปลงแล้วใช้เตะแทนลูกบอลครับและเมื่อมีเวลาว่างเนี่ยราฮิมน้อยจะออกไปเตะบอลอยู่ข้างนอกเสมออย่างน้อยก็แปดชั่วโมงต่อวันครับสิ่งเดียวที่ทำให้ราฮิมหยุดเล่นฟุตบอลนั่นก็คือเสียงปืนครับเสียงปืนที่มันอยู่ภายนอกมีเสียงปืนเมื่อไหร่ครับมันคือสัญญาณบ่งชี้ถึงความอันตรายแล้วก็เด็กน้อยราฮิมก็ต้องเข้าบ้านครับและเมื่อราฮิมอายุได้หกขวบครับหลังแม่ของเขาเก็บเงินได้ก้อนหนึ่งเนี่ยเธอจึงพาลูกชายเดินทางมาตั้งถิ่นฐานใหม่ในประเทศอังกฤษครับซึ่งการมาอยู่อังกฤษก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับด้วยความที่พวกเขาเป็นครอบครัวอพยพพวกเขาจึงได้อาศัยอยู่ในย่านชุมชนที่ห่างไกลจากคำว่าดีงามครับแถวๆสนามเวมบลีย์แม้มันจะเป็นประเทศใหม่ไม่ใช่จาเมกาแต่ชุมชนที่เขาอยู่ก็ไม่ได้ดีเด่สักเท่าไหร่ครับเพราะในเวลานั้นเนี่ยเงินทุนของแม่ของเขามันก็มันก็มีไม่มากพอครับมันจึงได้แค่นี้จริงๆเพราะในย่านที่ราฮิมอยู่ครับมันได้ผลักดันให้เขาไปเจอกับสังคมรอบข้างกลุ่มเพื่อนที่มีแต่แก๊งเด็กเกเรจนราฮิมก็เริ่มมีพฤติกรรมก้าวร้าวไปด้วยครับแต่อย่างน้อยการมาอยู่ที่นี่เนี่ยมันทำให้เขาได้เข้าโรงเรียนที่มีนามว่าเวอร์นอนเฮาส์ครับแม้จะไม่ใช่โรงเรียนที่ดีมากนักแต่ก็ทำให้เขากลายเป็นเด็กที่มีการศึกษารวมถึงการได้เล่นฟุตบอลอย่างที่ใจต้องการแต่ถ้าว่าครับพฤติกรรมของราฮิมในวัยเด็กก็ไม่ได้ดีนักอีกทั้งยังถูกมองว่าเป็นเด็กเกเรเพราะก่อนจะย้ายมาสู่โรงเรียนนี้เนี่ยเขาก็เคยกลายเป็นเด็กเกเรที่โรงเรียนอื่นไม่เอาครับพูดง่ายๆคือก่อนที่จะมาจบกับโรงเรียนนี้เนี่ยราฮิมในวัยสิบขวบครับเปลี่ยนโรงเรียนกันเป็นว่าเล่นครับโดยคุณครูของเขาอย่างคริสเบสซี่เนี่ยได้ระบุไว้ว่าเขามีความฝันอยากเป็นนักฟุตบอลแต่นี่คือบทพิสูจน์ว่าเขาแข็งแกร่งพอไหมทั้งร่างกายและจิตใจเช่นเดียวกับบุคคลรอบข้างเขาพวกเขาพร้อมไหมล่ะที่จะ support ความฝันของเด็กคนนี้และที่ราฮิมย้ายมาโรงเรียนเราเนี่ยมันเป็นเพราะเขาเคยมีปัญหาเรื่องพฤติกรรมกับโรงเรียนอื่นผมเคยพูดกับเขาตอนสิบขวบว่าราฮิมถ้านายโตขึ้นมาแล้วเนี่ยแล้วใช้ชีวิตตามเส้นทางของนายเนี่ยเมื่อถึงวันที่นายอายุครบสิบเจ็ดขวบนายอาจกลายเป็นนักเตะระดับทีมชาติอังกฤษก็ได้หรืออีกทางหนึ่งเลยนายก็อาจจะเป็นแค่ไอ้กุ้ยที่ต้องถูกจองจำในคุกมันเป็นคำพูดที่รุนแรงผมรู้แต่นั่นคือเรื่องจริงแต่พรสวรรค์ของเขามันก็สูงมากๆอันนี้ปฏิเสธไม่ได้เขาไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นช่างหรือเป็นคนงานเพราะเขาคือคนที่โดดเด่นอยู่เสมอนั่นคือคำยืนยันของคุณครูครับผู้ใกล้ชิดตัวราฮีมซึ่งคุณครูมองว่าราฮีมเนี่ยมีพรสวรรค์ที่อาจทำให้เขาไปได้ไกลสู่การเป็นนักฟุตบอลทีมชาติอังกฤษแต่ด้วยนิสัยการใช้ชีวิตและสังคมของเขาก็อาจนำพาให้ราฮีมก้าวไปสู่การเป็นอาชญากรจนต้องลงเอยในคุกได้เช่นกันครับแต่สุดท้ายครับราฮีมตัดสินใจเปลี่ยนสังคมของตัวเองจากเคยอยู่กับบรรดาเด็กแก๊งเกเรแก๊งแบบแก๊งเพื่อน ทำนู่นทำนี่ครับคราวนี้เขาย้ายไปอยู่กับเพื่อนที่ชื่นชอบการเล่นฟุตบอลเหมือนกันครับเปลี่ยนกลุ่มเขาจะเล่นฟุตบอลอย่างจริงจังและต่อจากนี้ผ่านการฝึกซ้อมแบบมืออาชีพอย่างน้อย สอง ชั่วโมงต่อวัน ก่อนเขาจะได้รับโอกาสหลังโชว์ฟอร์มได้โดดเด่นครับด้วยการย้ายไปอยู่ทีมอะคาเดมี่ของ Queen's Park Rangers ช่วงเวลานั้นครับราฮีมกลายเป็นเด็กที่โดดเด่นเป็นลำดับต้นๆของ Academy คิว พี อาร์ ครับโดยเรื่องนี้ได้รับการเปิดเผยจากสตีฟ กันเลนครับผู้อำนวยการ Academy ของ Queen's Park ครับที่ระบุว่าทีมของเรามีทั้งสิ่งที่ดีและสิ่งที่ไม่ดี สิ่งที่ดีก็คือราฮิมสเตอร์ลิง ส่วนสิ่งที่ไม่ดีก็คือคนอื่นๆในทีมของเรา เช่นเกมนึงเนี่ยเราแพ้คู่แข่งด้วยสกอร์หกต่อห้า ราฮีมเหมาคนเดียวห้าประตู ส่วนนักเตะที่เหลือเนี่ยปล่อยให้ทีมเราโดนคู่แข่งถล่มไปหกลูกไอ้จะบ้าตาย ตอนนั้นเนี่ยเขายอดเยี่ยมถึงขนาดได้รับฉายาว่าราฮีมสปาร์คเรนเจอร์เลยล่ะครับนี่เลยครับสิ่งที่ทางฝั่งผู้ดูแล Academy ของควีนสปาร์คเขากล่าวถึงราฮีมเอาไว้ครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยฮะสเตอร์ลิงเนี่ยแม้จะวัยเพียง สิบห้า ปีเนี่ยแต่เขาเริ่มต้นเป็นที่จับตามองของบรรดาทีมใหญ่ในพรีเมียร์ลีกครับไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลอาร์เซนอลเชลซีและก็แมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ต่างอยากได้ตัวเขาไปร่วมทัพทั้งสิ้นโดยสตีฟกันเลนครับเขาคนนี้อีกแล้วฮะได้กล่าวถึงเรื่องนี้ไว้ว่าผมได้ต่อสู้อย่างบ้าคลั่งเพื่อรั้งตัวเขาไว้กับทีมผมยืนกรานเสมอว่าเขาจะไม่ได้ย้ายทีมแต่ในบางช่วงเวลาคุณก็รู้ดีว่าเขาจะถูกขายกับสโมสรใหญ่ในไม่ช้าสุดท้ายสิ่งที่การเลนกลัวมันก็เกิดขึ้นครับมันเกิดขึ้นในปี สองพันสิบ ราฮีมตัดสินใจตอบรับข้อเสนอจากลิเวอร์พูลโดยทัพหงแดงครับจ่ายเงินราวๆ ห้าแสน ถึง หนึ่งล้านปอนด์ให้กับควีนสปาร์คครับเพื่อเอาแข้งรายนี้มาร่วมทัพและส่วนหนึ่งที่ทำให้ราฮีมเลือกมาอยู่กับลิเวอร์พูลนั่นก็คือคำแนะนำจากคุณแม่ของเขาครับที่ไม่อยากให้ลูกชายเนี่ยเลือกทีมในลอนดอนเพราะอยากพาราฮีมหนีพ้นจากกลุ่มเพื่อนอันธพาลแล้วไปมุ่งเน้นฟุตบอลที่เมืองอื่นครับก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไปเมื่อมาถึงเมืองลิเวอร์พูลราฮีมสามารถพัฒนาตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมครับทั้งในห้องเรียนและในสนามฟุตบอลเขาไม่เหลือเค้าโครงของเด็กเกเรที่อาจต้องนอนคุกแบบที่คุณครูเคยกล่าวไว้อีกแล้วครับแล้วก็อย่างที่เรารู้กันครับสเตอร์ลิงได้ประเดิมสนามกับทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลด้วยการลงเป็นตัวสำรองในเกมลีกคัพกับวีแกนครับเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมปี สองพันสิบสอง ราฮีมพัฒนาอย่างรวดเร็วเขาได้ลงเล่นเยอะขึ้นเรื่อยๆจนมาระเบิดฟอร์มในฤดูกาล สองพันสิบสาม สองพันสิบสี่ ครับจากผลงาน สามสิบสาม นัดยิงไป เก้า ประตูครับเขาดูไปได้สวยครับกับการร่วมงานกับลุยส์โซเลสแดเนียลสเตอร์ริดจ์หรือแม้กระทั่งฟิลิปเป้คูตินโญ่ครับจนพาทัพหงแดงก้าวไปสู่การลุ้นคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลดังกล่าวแต่ทว่าครับตอนจบของเขากับลิเวอร์พูลมันก็ไม่ได้สวยนักเพราะว่าในปี สองพันสิบห้า เนี่ยเขาได้ตัดสินใจย้ายไปอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้ด้วยราคา ห้าสิบ ล้านปอนด์ครับนับเป็นสถิตินักเตะอังกฤษที่แพงที่สุดในเวลานั้นแต่มันก็แลกมากับ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ประตูที่เขาทำได้กับถ้วยพรีเมียร์ลีกอีก สี่ สมัย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัยและลีกคัพอีก ห้า สมัยครับที่เขาเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยทัพเรือใบคว้าชัยชนะและประสบความสำเร็จก่อนที่เขาจะย้ายมาเชลซีซึ่งก็ต้องยอมรับนะครับว่าก่อนจะย้ายมาเชลซีเนี่ยราฮีมคือหนึ่งในนักเตะชาวอังกฤษที่ประสบความสำเร็จและผ่านการคว้าแชมป์มาแล้วมากมายแต่สิ่งที่เขาไม่เคยลืมและไม่มีวันลืมนั่นก็คือคุณแม่ของเขาครับที่นำพาเจ้าตัวหลุดจากสังคมแย่ๆหลุดจากการเป็นเด็กมีปัญหาจนกลายเป็นราฮีมสเตอร์ลิงในแบบที่เรารู้จักอย่างทุกวันนี้ครับซึ่งตอนนี้นะฮะราฮีมยังคงแบ่งเงินจากค่าเหนื่อยของตัวเองเนี่ยในทุกๆ week ทุกสัปดาห์ให้กับคุณแม่ของเขาเสมอครับอีกทั้งยังซื้อบ้านหลังใหม่สร้างครอบครัว และสภาพแวดล้อมที่ดีครับในแบบที่เขาในวัยเด็กและคุณแม่ของเขาไม่เคยได้รับเลยสมัยอยู่จาไมกาที่สำคัญครับคือบนเรือนร่างของราฮีมเนี่ยแม้มันจะมีรอยสักมากมายเต็มตัวครับแต่มันมีรอยสักอยู่รอยหนึ่งครับที่มันสำคัญกับเขามากมันจะอยู่บริเวณแขนของเขานะฮะซึ่งราฮีมต้องการบันทึกความรู้สึกถึงแม่ของเขาผ่านข้อความบนรอยสักที่มีใจความว่าขอบคุณสำหรับเก้าเดือนที่แม่อุ้มท้องผมรวมถึงความเจ็บปวดที่ต้องเผชิญร่วมกับผมมาตลอดแม่มักเป็นคนกำหนดชีวิตผมผมรักแม่และแม่คือคนสำคัญที่สุดในชีวิตแม่เป็นคนแข็งแกร่งและผมคิดว่าแม่คือ the boss ของทุกคนนอกจากนี้ครับราฮิมยังมักเดินทางกลับไปจาไมกาเพื่อนำเงินไปให้กับบรรดาเด็กน้อยผู้ยากไร้อีกทั้งยังกลับไปหาเพื่อนเก่าของเขาที่จาไมกาซึ่งมีชีวิตไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับหลังเกิดมาในสังคมที่มันย่ำแย่โดยราฮิมยังนึกย้ำเสมอว่าถ้าวันนั้นเนี่ยแม่ของเขาไม่พาตัวเขาเดินทางมาที่อังกฤษชะตากรรมของเขาก็คงไม่ต่างจากกลุ่มเพื่อนที่จาไมกาเหล่านี้แน่ครับโดยเฉพาะในย่านสลัมที่เขาเคยเติบโตขึ้นมานั่นจึงทำให้เขาไม่ลืมที่จะ support เพื่อนๆกลุ่มนี้เพื่ออย่างน้อยพวกเขาจะได้มีเส้นทางชีวิตที่มันดีขึ้นเพราะพวกเขาเนี่ยครับไม่ได้มีโอกาสที่ดีแบบที่ราฮีมเคยได้รับนั่นแหละครับคือเรื่องราวทั้งหมดของราฮีมสเตอร์ลิงครับผมไม่รู้นะฮะว่าเรื่องราวเหล่านี้มันเคยผ่านหูผ่านตาใครมาแล้วบ้างเพราะส่วนมากครับที่ผู้คนคุ้นเคยกันก็คือราฮีมในเวอร์ชั่นตัวตลกครับเป็นลูกรักเซาเกตเป็นดาวรุ่งตลอดกาลเป็นนักเตะที่ถูกประเมินค่าสูงเกินไปแต่ก็อย่างที่เรากล่าวไว้ในช่วงต้นครับอย่างน้อยแฟนสิงห์บลูควรยินดีที่แข้งรายนี้เริ่มต้นซีซั่นได้อย่างน่าประทับใจครับแล้วมาดูกันครับว่าสเตอร์ลิงจะกลายเป็นหนึ่งในนักเตะตัวความหวังของทีมในซีซั่นนี้ได้หรือไม่ครับแต่อย่างน้อยครับเรื่องราวที่ผมได้นำเสนอในวันนี้นะครับมันอาจจะมีบางมุมเล็กๆครับที่คุณอาจจะทำให้คุณมองราฮีมสเตอร์ลิงเปลี่ยนไปครับแล้วมาดูกันครับว่าราฮีมจะจบแบบไหนกับเชลซีในซีซั่นนี้ครับและนี่คือทั้งหมดของขอบสนาม INSIDE ครับหากดูและชอบใจชอบใจเนี่ยปุ่มไลค์ปุ่มแชร์อย่าลืมกดไลค์กับขอบสนามด้วยนะจ๊ะ